เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ด นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโพนฮาด อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ตามพระราชดำริ ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตของตนและครอบครัวในยุคโลกาภิวัตน์ได้เป็นอย่างดี และมีความปกติสุข โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต สามารถพึ่งพาตนเอง มีอาชีพ มีรายได้ สามารถปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้น มีกำลังส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของบุตรหลาน ส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็งอย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดตั้งกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ห้า กลุ่ม มีสมาชิกรวม สองร้อยแปดสิบห้า คน แบ่งเป็น ห้า ระยะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่บ้านปอพาน ตำบลปอพาน อำเภอเมือง มีสมาชิก เจ็ดสิบสาม คน บ้านพลห้า ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย มีสมาชิก แปดสิบแปด คน บ้านผือฮี ตำบลดงแดง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน มีสมาชิก สามสิบสาม คน บ้านนานวล ตำบลนานวล อำเภอพนมไพร มีสมาชิก สามสิบเอ็ด คน และบ้านมะรี ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ มีสมาชิก หกสิบ คน กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านพลฮาดมีสมาชิกเริ่มต้น สี่สิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา มีอาชีพเสริม คือการเลี้ยงโค ไก่ และปลูกพืชผักสวนครัว มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและหลากหลาย อาทิปลูกข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า นำแปรรูปเป็นแป้งข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า สามารถนำไปทำเป็นวัตถุดิบในการทำขนม เช่นเค้กกล้วยหอมและขนมดอกจอ และทำสบู่ มีการแปรรูปผลผลิตทางด้านการเกษตร เช่นทำน้ำสมุนไพร มะนาวน้ำผึ้ง น้ำดอกอัญชัน วุ้นกะทิ การทำพัดยศด้วยมือ ทั้งยังส่งเสริมให้สมาชิกทำบัญชีครัวเรือน เพื่อวางแผนการใช้จ่าย และสนับสนุนให้รู้จักออมเงิน นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงและหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีคณะศึกษาดูงานและนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดไปศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง สำหรับแผนการดำเนินงานในระยะต่อไป คือพัฒนาสินค้าเข้าสู่มาตรฐาน จี เอ พี เพิ่มมากขึ้น ปรับปรุงและสร้างอาคารสำหรับทำความสะอาด คัดแยกและบรรจุผลผลิต รับสมัครสมาชิกใหม่ในชุมชนเพิ่มตามความสมัครใจ และขอรับรองมาตรฐาน อย.สำหรับกิจกรรมการแปรรูปปัจจุบันมีสมาชิก แปดสิบแปด คน มีเงินออมของกลุ่มเริ่มตั้งแต่ดำเนินงาน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ บาท รายได้ครัวเรือนของสมาชิกเพิ่ม เฉลี่ยเพิ่มขึ้น สี่พัน บาทต่อเดือน คิดเป็นร้อยละร้อย และรายจ่ายครัวเรือนลดลงเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อเดือน คิดเป็นร้อยละห้าสิบ โอกาสนี้ทอดพระเนตรฐานการเรียนรู้การผลิตน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมักชีวภาพสำหรับใช้ในครัวเรือน ผลิตจากเศษพืชผักและเศษอาหารจากชุมชน เพื่อลดต้นทุน รวมทั้งเป็นจุดถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรที่มาอบรม และศึกษาดูงาน โดยให้บริการน้ำหมักชีวภาพแก่สมาชิกที่ปลูกผักโดยรอบโครงการ จากนั้นทอดพระเนตรฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ส่วนใหญ่เป็นผักสวนครัวอาทิ คะน้า พริก ต้นหอม ที่ใช้กระบวนการดูแลและบำรุงรักษาแบบเกษตรอินทรีย์ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้ง Organic Thailand และ จี เอ พี ที่เป็นที่ต้องการของตลาด และมีแหล่งรับรองในการจัดจำหน่าย ทุกกิจกรรมที่ได้ดำเนินการ ช่วยระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน